สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ธีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตู่เอ็นทำทำโกโก้วันนี้มาเยี่ยมสวนของพี่ธีอยู่ที่บ้าน
โสกนกไก่นา
ครับ ตำบล
ตำบลโนนป่าซาง
ครับ
อำเภอผาขาว
ครับ
จังหวัดเลย
ครับ ถ้าจะมาเยี่ยมที่นี่โทรติดต่อเบอร์อะไรเนาะจำได้ไหม ศูนย์เก้าสอง เจ็ดศูนย์สอง สามศูนย์ห้าหนึ่งบอกไว้ตั้งแต่หัวคลิปเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่ท่านนายอำเภอก็มาเยี่ยมแล้วนะครับในนายอำเภอผาขาวนะครับ แล้วก็ทางเกษตรนะครับ
เกษตร หัวหน้าเกษตร
หัวหน้าเกษตรต่างๆ ก็มาเยี่ยมสวนหลังจากที่ท่านนายอำเภอมาเยี่ยมนะครับ ว่าเป็นประมาณไหนยังไง โอ้ตกใจครับบอกว่า ผาขาวเราปลูกโกโก้ได้แล้ว ต้นมาเริ่มมาเลอเลยนะครับ วันนี้ก็เก็บได้เกือบเกือบห้าสิบกิโลเก็บมาเป็นปีแล้วนะครับ ที่นี่เก็บมาเป็นปีแล้วนะครับ เก็บมาเดือนละสองสามรอบนะครับอ่ะไปชมสวนกันหน่อยมาพี่ธีพาไปดูสวนหน่อย
ดูทางนี้
อ่ะเข้าอุโมงค์ก่อนนะครับ อุโมงค์ซับนะครับ อันนี้ลองหมักเองนะฮะลองหมักเองแล้วก็ตากเองนะครับ ในสวนตัวเองเนี่ย วัตถุประสงค์คือเราต้องการอยากจะให้ชาวสวนโกโก้เราเนี่ยได้ได้ชิมโกโก้จากสวนตัวเองก็ประมาณนี้นะฮะ
ทำอยากดูฝีมือตัวเอง
อยากโทรนะครับนะครับ แล้วพัฒนาต่อไปนะครับนะ ไม่หวงความรู้ โอ้โห ตัว
สวนอินทรีย์แน่นอนสวนนี้
ดกไหม โอ้
อินทรีย์แน่นอน
ดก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 ดดกดกเห็นไหมครับ มาต้นแรกก็ดกแล้วนะครับ
นี่คืออินทรีย์แน่ๆ
นี่ลูกเริ่มเลยฮะ ให้ดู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 
นี่ชอบเขาตรงเนี้ย
ครับ
ซ่อนรุ่นไปเรื่อยๆ
เห็นไหมมันจะมีรุ่นใหม่ขึ้นมาเรื่อยนะครับ
ต้นนี้เขาก็จะสลัดออก
อืมนะ
นี่ของเขาธรรมชาติ
นะครับประมาณนี้เลยนะฮะ มาขอความรู้ได้เนี่ยโอ้โหดูกิ่งงงเลยนะครับ ลูกเริ่มนะฮะ ไม่ใช่เล็กๆนะ นะครับ แต่พยายามพิธีถ้าใครจะมาเยี่ยมสวนนะ บอกว่า อย่าจับต้นโดยโดยโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต เพราะพอตรงนี้ครับไปจับดอกจับลูกเงี้ยครับมันจะสะดุ้งดอกครับ
ครับเนี่ยเนาะดอก ดอกโอ
อ่าสะดุ้งดอกเห็นไหมดอ้กใหม่ขึ้นมาเงี้ยมันสะดุ้งดอกปุ๊บนะนะครับ
ครับ
การเด็ดนะครับใครๆก็อยากเก็บเก็บผลโกโก้นะครับ อย่าไปเก็บแบบบิดเอาก็เสียหายอีกเนาะเพราะฉะนั้น ให้เข้าสวนด้วยความระมัดระวังนะครับ เข้ามาในเจ้าของสวนไม่ว่าจะไปที่ไหนครับไม่ว่าสวนที่พิธีแล้วครับหรือสวนที่อื่นนะครับ ต้องได้รับอนุญาตของเจ้าของสวน แล้วก็ถ้ามาแล้วก็ฝากเช็คอินกดไลค์ให้ด้วยนะครับ โอ้โหเนี่ย
นี่
เห็นไหม
ต้นนี้ต้นนี้ก็เจ็บออกไปเยอะ
ครับ
เมื่อกี้ออกมา
ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ มาเยี่ยมสวนแล้วก็รับซื้อผลผลิตกลับคืนนะครับ บริษัทลูกสวยนะลูกนี้นะต้นนี้นะ
ต้นนี้ก็ลูกสวย
พิธีก็ในอนาคตตรงนี้ก็ถ้ามันตักตักไหนก็เอาเพาะได้นะตัวนี้ลูกนี้นะ
อืมต้นนี้ลูก
ลูกถือว่าสวยอยู่เพาะได้แล้วก็ หรือไม่ก็ตอนเนาะตอนแล้วเอาไปเสียบกิ่งเสียบยอดได้นะครับตัวนี้นะฮะ
เสียบยอดนะครับ
เสียบยอดฝึกเสียบยอดละ
ต้นนี้ก็ตัดออกไปเยอะเมื่อเช้าเนี่ยตัดออกไปเยอะแล้วต้นนี้
ลักษณะดีอยู่ อื ม คือเจ้าของสวนจะรู้นะครับ ว่าต้นโกโก้ต้นไหนเป็นยังไงนะฮะพิธีก็จะรู้ว่าเออต้นมันน้ำหนักประมาณไหนเปลือกหนาเปลือกบางนะครับ มีกายบ้างก็มีนะ
ต้น ต้นนี้ก็ ลูกเปลือกบางสวยต้นนี้ก็สวย
เออ นะ ประมาณนี้นะครับโอ้โหลูกใหญ่มากเลยนะฮะ
นี่ตัดออกไปเยอะต้นนี้ตัดออกไปเยอะ
อืมใช้กิ่งใช้นั่นได้ครับ
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เก็บอีกแล้วนี่เดี๋ยวก็จะได้เก็บแล้วหลายลูกเลย
สมบูรณ์นี่ลูกใหญ่เห็นไหม นะครับใหญ่มาก น้ำหนักดีครับนะเมล็ดสมบูรณ์
นี่ก็จะได้เก็บแล้วนี่คุณทำดูข้างในนี่ก็เริ่มเริ่มแต้มเหลืองแล้วนะ
อ่าครับก็ประมาณวันที่สิบเก็บได้ นะ
เป็นอย่างเงี้ยชอบตรงที่ว่าเขาได้เก็บอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับครับตั้งรอบเก็บอยู่วันที่สิบนะพี่ทีนะมาต้นที่ผมวันนั้นมาถ่ายรูปที่มันดกๆอ่ะต้นเล็กๆมันลูกใหญ่ยัง
ต้นต้นนั้นลูกไม่ค่อยสวยไม่รู้เป็นยังไงครับ
น่าจะเป็นกลายพันธุ์เนาะ
ลูกไม่ค่อยสวย
น่าจะกลายผมว่านะ
ลูกลูกไม่สวย
ลูกมันเล็กมันคล้ายๆกับต้นที่บ้านผมอ่ะมันมีต้นเล็กแต่ว่าลูกหลังมันก็ใหญ่
แต่ไม่สวยเลย
ก็ยังไม่สมบูรณ์นะ
ไม่สมบูรณ์เลยไม่สวยไปเลย
เออแต่ว่าก็ลูกใหญ่ขึ้นนะ
ลูกใหญ่ขึ้น
มีเหลืองเริ่มเหลืองใหญ่
ลูกใหญ่ขึ้นแต่ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นเพราะว่า ยังไงมันถึงหยุดชะงักไปอย่างนั้นดู
มีมันอาจจะเป็นกลายพันธุ์นะ ต้นนี้นะครับ ก็ก็ค่อยบำรุงไปทีหลังนะวันนี้ผมให้น้ำหมักสามสูตรไปแล้วนะครับก็คือน้ำหมักสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะครับกำลังจะสั่งมาให้ นี่อีกต้นหนึ่งก็ปัญหานะฮะแต่มันต้นโตแล้วนะครับมันก็จะปัญหาก็คือมันจะอาจจะบำรุงตัวเองได้อยู่นะครับคือหนอนเจาะต้นนะ
เอาเอายาเอายาฉุนมายัดแล้วนี่
นะฮะหนอนเจาะต้นเห็นไหมฮะ
ยัดเข้าไปแล้ว
รอยหนอนเจาะต้นถ้าต้นเล็กเนี่ยเป็นปัญหาทันทีเลยนะครับนี่ต้นใหญ่ละ
ยัด นกเขามาวางไข่
เออมีไข่ของเขาด้วยนะครับ อย่าทำลายเออจะเสียหรือเปล่าเนาะนี่เนาะมันน่าจะเน่าแล้วเนี่ย
มันปลอดภัย ไม่รู้เขา
น่าจะเน่าแล้ว
ไม่รู้อะ
เออ แปลงนี้ตรงนี้มีทั้งหมดกี่ต้นสองร้อยใช่ไหม
สองร้อยสองร้อยครับ
ชุดแรกเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้บริเวณนี้สองร้อยมันจะเป็นพื้นที่สูงนะครับแล้วก็น้ำไม่พอนะครับปัญหาคือตอนนี้ก็คือสภาพสีของต้นใบของต้นก็จะเห็นนะครับ ใบมันออกสีขาวๆเนี่ยนะฮะก็คือเราต้องเติมเรื่องของ น้ำหมักโอ้โหในต้นนี้ ต้นนี้ ได้ผ่าดูหรือยัง
ยังไม่ผ่าเลยครับตอนนั้นสุกอยู่สามลูกก็ส่งไปให้บริษัทเลย
เดี๋ยวลองผ่าดูของสูตัวเองนะว่าเม็ดประมาณไหนยังไงเนาะผ่าแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ผมด้วยนะ
ครับต้องดูดูเม็ดเนาะถ้าสุกผ่าดูเม็ด
เออสีมันสันสวยงามคือเราเราอาจจะเอาไปใช้เป็นแบบ เขาเรียกว่าคนอยากปลูกไม้ประดับก็ได้นะ เนี่ยลูกสีนี้ครับ
สีข้าวก่ำ
โอ
<laughs> สีม่วง
้ดูสีม่วงแต่ว่ามันเป็นลักษณะเหมือนคล้ายคล้ายกลายพันธุ์นะครับสีมันเป็นอย่างเงี้ยครับ ขอถ่ายรูปมาหน่อยอ่ะ นะครับ เห็นไหมสีลูกใหญ่นะครับ แต่อยากจะผ่าดูข้างในว่าประมาณไหนยังไง เออ เนาะลูกเริ่มนะไม่ใช่ลูกเล็กนะครับลูกใหญ่จะเป็นเปลือกร่อง
ข้างบน
สีมันอาจจะเป็น คือใครถ้าสนใจแบบต้นนี้นะครับอยากจะได้กิ่งในอนาคตอยากได้กิ่งเอาไปเสียบยอดนะครับ ลองใช้ได้นะครับสีเปลี่ยนแต่ลูกต้นหนึ่งคนนี้
ต้นนี้ก็ลูกสวย
ดูใหญ่ครับสมบูรณ์ครับ ถือว่าสมบูรณ์ อันนี้ก็นั่นเหมือนกันครับ ใหญ่เนาะ ตรงบริเวณกลางตรงนี้ก็สภาพดินแย่ครับ ผมว่านั่นที่เป็นที่เพาะเพาะร่องดินตรงนี้นะครับใครว่ามีงูกำลังไล่ นั่นอยู่ครับ
อ๋อกำลังจะไล่กินคางคก
เออเป็นงูเห่าวะนะครับ
ไหนงูอะไรไม่รู้
เออ ใช่ไหม
โอ้ยไม่เป็นเขาเรียกว่างูอะไรนั่นตัวเหลืองๆ
อืมอืมอืมไล่กัดคางคกแล้วนะคางคกโดนกัดแล้วนั่น
เรื่องนี้ธรรมชาติสวนธรรมชาติ
นั่นครับประมาณนี้นะนะครับ มันอยู่กับธรรมชาติครับเราก็ไม่ทำลายเขาเราไม่เอเขาไม่ทำลายเราครับเนาะ
อุ้ยข้างล่างงูสิงมีแต่อู้อย่างนี้เลย
โอ้โหอันงูสิงเนี่ยเสร็จเราครับแต่ก็ไม่บ้ากันเนาะ
แต่ผมไม่กิน
เออ
นี่ต้นนี้ก็
ประมาณนี้นะครับนี่ครับนี่ครับ
ต้นนี้ก็ดู
ก็พอได้แต่ถือว่าไม่ถึงกับว่ากลายนะก็โอเคอยู่ครับ โอเคอยู่ก็คือ เนี่ย
ก็ใส่ดี
ก็คือว่าระวังคือช่วงหน้าแล้งมันก็คือปัญหาคือกิ่งกิ่งมันบางเนาะที่ไม่แต่งกันว่านะแกงมันกิ่งมันมันโดนโดนแดดนะครับองศามันเผาดอกปุ๊บนะครับมันจะมาติดลูกน้อยละ
แดดเผาเยอะ เพราะว่ามันเชิง เชิงเดี่ยวใช่ไหมครับ
ครับอืมแต่ว่าน้ำก็ก็ก็ได้อยู่ตลอดก็โอเคอยู่ครับเนาะ โอเคประมาณนี้เนาะอ่าอยากจะฝากอะไรบ้างครับพี่ที่มายืนตรงนี้หน่อย
ก็
ลบลบ
ก็ดูนะผมก็ว่าโกโก้เนี่ยถ้าเราปลูกแล้วถ้าเราดูแลเขาผ่าน ก็อย่างที่ดูอย่างที่อาจารย์ประธานท่านบอกเนาะ
ครับ
ว่าผ่านสามปีไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ผ่านอายุผ่านสามปีไปแล้วสี่ปีห้าปีนี้เขาจะเริ่มให้ผลผลิตสูงขึ้นใช่ไหม
ครับเป็นลูกกตัญญูดีขึ้น
ครับ
ครับ
การติดลูกจะดีขึ้นเขาก็จะมีความทน
ครับ
สภาพอากาศได้ดีขึ้นใช่ไหม
ครับ
ก็หวังว่าอย่างนั้นเพราะว่านี่ก็ใกล้จะครบสามปีแล้ว
ครับ
แต่ว่าเราก็เริ่มเก็บลูกมาได้ตั้งแต่เขาอายุสองปี
ครับ
ก็เก็บมาอย่างเดือนนี้มันสามรอบแล้วนะก็ตก
อืม
อยู่ต้นที่เก็บได้นี่มันก็ไม่ไม่กี่ต้นนะที่ที่ได้เก็บลูกเนี่ย
ครับ
ที่รุ่นแรกๆมันก็ ตกไปเท่าไหร่มันสองร้อยกิโลสามร้อยโลแล้วนะ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
อ่า ก็ถือว่าถ้ามันผ่านอายุได้ ห้าปีขึ้นมันจะเริ่มติดลูกเยอะขึ้นอย่างที่อาจารย์ท่านบอกก็
ครับจามานะบอกครับอืม
มั่นใจว่า มันก็น่าปลูก
ครับแล้วทีนี้ปัญหาที่ตามมาคือเรื่องอะไรครับเรื่องน้ำใช่ไหมฮะ
น้ำ น้ำ
น้ำเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผลผลิตต่อเนื่องได้เนาะ
ครับ ใช่สำคัญที่สุดเลย
ครับความชื้นมันต้องได้ เดือนนี้ก็เดือนธันวา มกรากุมภามีนาเมษาที่นี่ฝนมาเดือนไหนฮะ
เอ่อมาก็
พฤษภามิถุนา
มิ มิถุนา
นั่นนะฮะประมาณอีกห้าหกเดือนเพราะฉะนั้นปัญหาที่เรื่องเรื่องที่ปลูกเชิงเดียวนะครับไม่มีพืชพี่เลี้ยงก็จะปัญหาเรื่องน้ำนะครับความชื้นไม่ได้ก็จะกลายเป็นปัญหาเอาเนาะ
มิถุนา
นะครับ
สำคัญคือน้ำ
สำคัญมากๆแล้ว
ผมดูดูและที่ผมประสบการณ์ที่ปลูกมาเนี่ยสองปีกว่าๆนี่คือน้ำ
ความชื้น อ้าวไปดูดูต้นที่บอกว่าอยู่ใกล้พืชพี่เลี้ยงแล้วสวยยังไงอ้าวพาเดินไปดู
ใช่ครับไปดูนี่ต้นอายุแค่ปีกว่าๆยังไม่ถึงสองปี
ครับครับครับโอเคครับ
เดี๋ยวไปดู ครับ
เอามาตรงนี้แปลงนี้ครับสำหรับปลูกเพิ่มนะฮะก็ ปลูกใกล้กับ พืชพี่เลี้ยงอ่าพืชพี่เลี้ยงที่ว่าคืออะไร
ต้นกล้วยต้นกล้วย
ต้นกล้วยโอ้สวยนะแปลงตรงนี้ก็สวยครับแต่จะมีไม่สวยก็มีอยู่นะฮะเอาปัญหามันมีปัญหาอุปสรรคมันมีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เนี่ยดูให้ครับต้นกล้วย อยู่ใกล้กล้วยสวยมาก
อยู่อยู่ใกล้กล้วย
โอ้ได้ร่มเงาจากกล้วยครับ
เนี่ย
ได้เก็บได้ด้วยนะ มีเก็บไปด้วยนะ นี่ดูดู
ถ้าใครจะปลูกผมว่ายังไงก็ปลูกกล้วยก่อนดีที่สุด
เอ่อลงกล้วยไว้
ยังไงก็ช่วยได้สุดๆเลย
ครับ โอ้ดีติดลูกแล้วครับ
ดู
ปลูกหลังเออแปลงข้างบนอีกนะนะครับเห็นไหม
ก็ยังไม่ถึงสองปีเนาะ
เอ
แปลงนี้ยังไม่ถึงสองปี
อลูกเริ่มเลยครับ
นะครับ
นี่
ส่วนที่หยุดใกล้ต้นกล้วยนี้จะไปคนละอย่างเลย
อ
คนืละเรื่องไง
ม นะครับเนี่ยความชื้นก็จะได้พืชกล้วยก็คือเป็นพืชพี่เลี้ยงก็คือว่าดูดน้ำคายน้ำได้ดีก็ ทางพิธีก็จะขยายโดยการเอาต้นกล้วยหน่อกล้วยไปขยายเพิ่มทั้งนี้ทั้งนั้นครับสภาพดินคราวที่แล้วผมมาทำคลิปให้ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็คือเรื่องไม่ใช่ปีที่แล้วต้นปีเนาะ
ครับต้น
นะครับมันก็คือเรื่องของดินสภาพดินคือเป็นดินเหนียวดินเหนียวรัดหน้านะครับรากเดินไม่ดีแต่กล้วยเนี่ยมาอยู่ใกล้กล้วยจะทำให้ดินร่วนได้ดีขึ้นเนาะอืม
เหนียวแล้วเราไม่พักดินเลยพอพอเอาอ้อยออกแล้วปลูกเลยก็
อืม ครับ
ไม่ดี
แล้วก็เนื่องจากอย่างหนึ่งนะครับ ปัญหาคือเกษตรแปลงใหญ่ทำคนแปลทำใหญ่นะครับ ก็คือว่าคนคนเดียวดูแลงานหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ อย่างนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับ อย่าคิดว่ามันง่ายนะฮะทำสวน
อย่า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 
อย่าคิดเด็ดขาดขังตัวเองอย่างเด็ดขาดเลยนะครับ คือทางทำนาทำสวนทำสารพัดนะครับ อยู่ที่ตัวคนเดียวนี่จบครับ นะฮะเอาเท่าที่ได้ครับ <laughs> ผมบอกเลยตอนนี้ สองพัน ต้นเนี่ยนะครับ เหลือ สองพันสองร้อย ต้นเนี่ยนะครับ คัดรอดเหลือมาให้มันรอดสักประมาณพันต้นพิธีก็ดีใจแล้วนะ
ดีใจ
เออดีใจแล้วนะครับ มันจะมีแปลงร่างด้านโน้นนะครับ ที่สวยกว่าเพื่อนอีกนะ คือสภาพที่อยู่ใกล้ความชื้นนะฮะ
ไกล มันอยู่ไกลตรงนั้นสวยมาก
ไม่ได้เดินไปดูนะครับ วันนี้มีเวลาน้อยลงมานะครับ เดี๋ยวให้พี่ หวานนะครับ ถ่ายรูปมาเห็นไหมแปลงปัญหามันเกิดขึ้นนะครับสินขี้ดูนะครับ ก็คือว่านั่นคือ เชื้อราลงนะครับ เดี๋ยวก็จะผมก็จะให้ใช้น้ำหมักสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะครับตัดหญ้าแล้วก็ฉีดเนาะฉีดฉีดบำรุงก็จะช่วย
เดี๋ยวตัดหญ้าตัดหญ้า ครับแล้วจะอัดน้ำถอดท่อช่วย
อืมอืมได้ครับ มันไม่ตายแต่มันไม่โตถ้าเราเลี้ยงดูให้ถูกวิธีมันก็จะ
ไม่ตายแต่ไม่โต
ค่อยๆฟื้นขึ้นมา
แต่ถ้าได้ลงไปดูข้างล่างจะเห็นว่ามันสวยใกล้ใกล้น้ำมันจะสวยผมตัดหญ้าออกแล้วอุ้ย
อ่า
อุ้ยมันอยู่อย่างนี้ได้เว้ย
แล้วลงไปทางไหนใกล้ที่สุดเร็วที่สุด
ไปไป
มาเดี๋ยวผมอยากลงไปแล้วพูดอย่างนี้อ่ะเอาไปไปไปแป๊บเดียว
อยากไปดูฮะลองลงมาดู อยู่ได้พอตัดหญ้าออกเอ้า
ครับครับครับ
ปุ๋ยไม่ได้กินเลย
อ่า
<laughs> ไม่ได้กินปุ๋ยเลยก็อยู่ได้
เออ คือถ้าใครติดตามคลิปของ ไอ้แปลงนี้นะฮะที่ผมเคยมาถ่ายทำคลิป
ผมเอาพยุงกล่าวว่าจะแซมกัน
มีพยุงมาปลูกแซมใช่ไหมฮะ ต้นไหนตายก็เอาไม้อื่นลงแทนนะครับ ไม่เอาปลูกซ่อมนะครับช่วงนี้นะฮะ
คือ เราไม่ไปได้เสียใจอะไรหรอก
ครับ
ขอให้เรา รู้ว่าเขาอยู่ของเขาได้
อืม
ไปตรงนู้นจะเดินง่ายกว่าไหม
ไปนี่เลยไปไปลงไปเลย
ไปนี่นะ <laughs>
มันได้ดูต้นโกโก้ด้วยครับ
นี่ชิงชันใส่เข้าไป <laughs>
เห็นไหม ก็จะเป็นทางเดินดูสวนนะครับ ต่อไปในอนาคตนะฮะ น่าจะทำลงไปทางเดิน
เดี๋ยว เดี๋ยวตัดหญ้ารอบนี้ออกแล้วมันก็จะ
เห็นไหม นี่ก็ต้องตัดต้นทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวมันขึ้นมาเห็นไหมไม่ตายง่ายๆเห็นไหมฮะ
ตายง่ายๆครับ
นี่ครับมันก็แตกใหม่น้ำถึงได้ก็ไปต่อครับ
ถอน
นี่คือสภาพของคราวที่แล้วคือเช็คสภาพดินแล้วมันไม่ผ่านนะครับอันนี้เดินเข้าไม่ได้แล้วครับ
นี่แหละ ได้เลย
หนามทั้งนั้นนะครับ เขาเรียกอะไรนะต้น
ครับ
โอ้โหเนี่ยนะครับน่ากลัว
อินทรีย์ของแท้
ของแท้นะครับอันนี้รักษาเลยนะครับใครใครเข้าไปไม่ได้ครับ
เห็น นี่พยุง พยุงเนี่ยขึ้นได้เร็วมาก
โอ้ไม้ที่เหมาะเนาะ
ดินตรงนี้จะถูกกับพยุง
เออ
เนี่ยแปลงนี้ปลูกพยุงเห็นไหมครับ
อืมพยุงสวยนะครับ
พอตัดออกนี่พยุงจะเห็นแบบ เร็วมากเลยพยุงขึ้นได้
นะ ใครอยากเรียนรู้ปัญหาและอุปสรรคโกโก้เนี่ยครับเห็นไหมดินสภาพคือดินเหนียวรัดหน้านะครับแล้วก็เป็นดินที่เคยใช้ผ่านงานของการปลูกอ้อยมานานแล้วไม่ได้พักหน้าดินนะครับ
อ้อยมา
กลายเป็นแบบนี้แต่ข้างล่างดูครับปลูกพร้อมกันครับปลูกทีหลังด้วยซ้ำเลยนะฮะ
ปลูกที่หลังแปลงนี้ปลูกก่อน
โอ้สวยกว่านะเห็นไหม นะครับ
ดินแบบนี้ต้องยกให้พยุงประดู่เขานี่พยุงประดู่
อืมอันไม้ป่าพวกนี้อยู่ได้เนาะสวย ไปได้ครับ
พยุงประดู่ตรงนี้ก็
แต่ก็ต้องเร่งตัดหญ้านะมีคนอิจฉาโยนไฟเข้ามาให้จบเหมือนกันนะครับ ระมัดระวังหลายเรื่องนะครับกับงานหน้าเดียวเออคนเดียวนะครับไม่หน้าเดียวครับ หลายหน้าแต่คนเดียว เห็นไหมฮะแปลงนี้ก็จะสวย สวยมากเป็นที่ลุ่มแล้วดินมันดีสภาพดูดินดูดูที่หญ้าดูครับ เราดูที่หญ้ารู้หญ้าตรงนี้มันเห็นไหม
ไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรเลยปลูก
มันจะเล็ก แต่เห็นหญ้าตรงนั้นมันเขียวเห็นไหมฮะ
นี่คือธรรมชาติเลยนี่ไม่ได้
เหมือนกับโอเอซิสเลยครับเห็นไหมครับ
ไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรเลย
ด้านนู้นก็จะต้องบำรุงกำลังสวยขึ้นเห็นไหม
เนี่ยตัดหญ้าออกแล้วก็เออขึ้น
เดี๋ยวใช้น้ำหมักสูตรหนึ่งสองสามที่ผมส่งมาให้เดี๋ยวก็เห็นสภาพดีขึ้นครับนะ
นะครับ
เพราะว่าได้พิสูจน์หลายสวนแล้วนะครับได้พิสูจน์หลายสวนแล้ว ดู ปัญหาปีที่แล้วคือน้ำแรงใช่ไหมแห้งหมดเลยใช่ไหม
หมดเลยไม่มีน้ำให้เลย
แล้วทีนี้เครื่องปั่นน้ำก็ปั่นจากตรงนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับนู่นนะฮะเครื่องปั่นพังไปแล้ว
ที่แล้วน้ำแห้งหมดเลยแห้งจนเอาแมคโครมาขุดอีกอ่ะ
<laughs> เริ่มติดดอกแล้วครับอันนี้ปลูกทีหลังนะเห็นไหมอันนี้น่าจะเป็นสีม่วงนะลูกเนี่ยดอกบูเลยครับ ดอกเป็นสีม่วงครับเห็นไหมเริ่มติดดอกแล้ว
เริ่มติดก็ว่าได้น้ำหมักมาก็จะมาฉีดบำรุงให้
เห็นไหมเห็นไหม โอ้
คือตอนนี้เขาไม่ได้กินอะไรกินธรรมชาติ
ลูกนี้
ธรรมชาติ
ดินมันดี
เดียว
แต่ตรงนี้ก็คือว่าปัญหาคือมันไม่มีพืชพี่เลี้ยงนะครับสภาพคือโดนแดดไหมองศาแดดด้านด้านเนี่ยเห็นไหมแดดแดดมาครับโดนแดดปั๊บก็จะผิว
แดดเต็มเต็ม
ผิวสีของลูกก็จะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมฮะ ซึ่งไม่เสียหายแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงในอนาคตคือต้นนี้มันก็จะกลายเป็นแบบว่า เม็ดงอกในครับเม็ดงอกในฝักนะนะครับ
ตัดหญ้าตัดหญ้ามันก็เริ่มเห็นนะครับมันก็ต่างกันมาก
อืม จ้า อืม
ต่างกัน
กำลังสวยครับ
กับข้างบนเลย
ปีกว่านะครับ
ปีกว่า
ปีนิดๆไม่ใช่ปีเยอะนะฮะ
นี่เดี๋ยวก็ว่าได้น้ำหมักมาก็จะมาฉีด
ครับอ่ะ
เดี๋ยวมันก็น่าจะดีขึ้น
นะ นะ
ผมว่าถ้าเขาอยู่อย่างนี้แล้วเขารอดแน่นอน
ครับ คือเขารอดแล้วละเดี๋ยวนี้นะครับแต่วันนี้บำรุงให้เขาแค่นี้
รอด บำรุงให้ ดู
เนาะ
ตรงนั้นน่ะเอาหญ้าออกเอ้ามันยังอยู่ไว้ เห็นไหมครับ
เออ
ตอนแรกก็หญ้าท่วมเลยนะนี่ หญ้าท่วมเลย
เดี๋ยวก็ ลงน้ำแล้วก็ฉีดน้ำหมักนะครับรอบโคน
ครับ
สักสองสามรอบก็คงจะเห็นการแตกยอดใหม่ครับ
ดูนี่
เนาะ
ชิงชันกับพยุงขึ้นได้ดีมากเลย
อ๋อ
ปลูกทีหลังด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ยปลูกทีหลังด้วยชิงชัน
ครับ อืมเหมาะกับดินของเขา
ตรงนั้น ก็กะว่าอนาคตเนี่ยพอต้นไม้ป่าไว้ต้นไหนนี่โตขึ้นมันก็จะมีร่มให้ไง
ครับ ครับ
เพราะว่าที่ตรงนี้มันไม่มีต้นไม้เลยเนาะเมื่อก่อน
ครับ
มีต้นประดู่ต้นเดียวที่สามสิบกว่าไร่
ครับ
แต่ตอนนี้
เริ่มเป็นป่าละ
พายุงอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าต้นละ
อืม
แล้วก็มะฮอกกานีก็สามร้อยกว่าต้น
โอเค
ลงไปนู่นปลูกไว้ ตรงนู้นก็เตรียม จะเตรียมที่จะปลูกใหม่ข้างหน้าก็คือจะวาง
ครับ
เดินขึ้นมาดูตรงนี้ ผมวางแผงต้นไม้ไว้สวยด้วย
อืม มีเรื่องเล่าเรื่องราวนะครับเพราะว่ามานี่จะมีปัญว่าใครมาปลูกใครบ้างใครร่วมปลูกบ้างก็มีนะ
ตรงนี้คือทีมทีมโตโยต้าปลูก
อ่า
เนี่ยใกล้จะครบรอบปีแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็คงมาเยี่ยมสวนของเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมา
อ่า
ไม่รู้ว่าเขาเขาว่าจะเซอร์ไพรส์ไม่รู้ว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้
ไอ้ยา
เขาจะมาดูผลงานปลูก
เออเขาก็จะได้มาเห็นสวนตัวนี้ด้วยมีอะไรในสวนบ้างนะครับมีเก็บกินเก็บขายก็ได้เก็บได้หมดเลย
ครับ วางไว้ก็คือผมจะปลูกต้นดอกไม้จะเป็นชมพู่พันทิพย์
อืม ครับ
พยุงประดู่แดง
อ่า
อ่าแล้วก็จะมีอ่ากระประพฤกษ์ผมปลูกแล้วก็ทองอุไร
ครับ
แล้วก็รวงผึ้ง
อืม อืม
ผมปลูกเป็นแนวไว้หมดแล้ว
ครับ
ก็คืออนาคตมันจะเข้าคอนเซปต์ไร่สวนสวรรค์ไง
อ่า
ถ้าภาพถ่ายทางอากาศเมื่อเมื่อเมื่อไม่นานน้องก็มาเอาโดรนมาบินดูแล้ว
อืมโดนก็ อืม
เขาบอกอุ้ยถ้าโตขึ้นนี่สวย
อื
เพราะว่ามันจะเป็น
ม
ออกมาเป็นตัวหนังสือด้วย
เขามีเป้าหมายนะครับมีเป้าหมายมีเป้าหมาย
<laughs> ต้นดอกไม้นี่จะออกมาเป็นตัวหนังสือด้วย
เออสวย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 
จะเป็นสระไออ่าสระไอประมาณนั้นอ่ะ
ครับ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 
จะเป็นตัวทีบ้างอย่างเงี้ย
ใครอยากมาร่วมปลูกป่าที่สวนสวรรค์ เอ็น ธี โกโก้นะครับที่บ้านโสกนกไก่นาเอ่อตำบล ตำบลอะไรนะฮะ
ตำบลโนนป่าซาง
โนนป่าซางนะครับอำเภอผาขาวจังหวัดเลยติดต่อมาได้นะครับดูที่หัวคลิปนะครับที่ผมบอกไว้ก็คือเบอร์โทรตามนั้นนะครับมีโอกาสมาเยี่ยมชมได้เลยไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังในอนาคตจะมีอะไรหลายๆอย่างที่นี่แล้วก็มีผู้ร่วมปลูกโกโก้กับทางเราก็หลายหลายแปลงอยู่ที่นี่นะครับ
ครับ
ไม่ได้มาได้ไปชมสวนทั้งหมดนะครับ
จะ เห็นเพราะว่ามันจะเป็นทั้งต้นไม้ป่าหายากด้วย
อืม
อย่างพูดชื่อนี้บางคนยังไม่รู้จักเลยกล้วยลิงเนี่ย
อ่า
มันมีต้นสวยๆแล้วอยู่อีกไกลเกิน
เออ
<laughs> ต้นกล้วยลิง
เดี๋ยวเขาเล่าเรื่องอีกทีนึงใครมาอยากฟังว่ามันเป็นอะไรไงก็มาถามพี่ธีได้นะครับพร้อมที่จะเล่าเรื่องให้ได้เลย
เออจะมี ต้นไม้ที่ หอมอร่อยหากินยากนี่มีเยอะเหมือนกัน
ต้องการรับคนงานไหม
ตอนนี้ก็ต้องหาทุนก่อน <laughs> ค่อยๆทำไป
อ๋อใครจากแกมาร่วมคิดร่วมสร้างไม่มีที่ทำกินอะไรต่างๆมาปรึกษาพี่ธีนะครับใครอยู่บริเวณใกล้ๆนะครับคือมาช่วยคือมีอย่างน้อยก็คือมีที่ทำกินให้นะครับมีมีอาหารการกินได้มีปลาในน้ำนะครับมีนามีข้าวนะครับช่วยบำรุงดูแลนะครับติดต่อมาได้นะครับ
เออ เออ
แล้วก็ค่อยๆขยับมาเป็นมีรายได้ในอนาคตตามนะครับเนาะ
อนาคต ถ้ามันโตขึ้นมาอนาคตมันก็ต้องมีคนงานช่วย
ถูกต้องถูกต้องครับ
ช่วยกันดูแล เพราะว่าเราก็ขุดบ่อปลาวางแผงไว้
ตอนนี้
วางแผนก็คือเลี้ยงปลาแล้วอยู่ด้านนู้น
อืม
มันอีกไกลเนาะเดินไปอีกไกลพอสมควรอยู่
ครับ ข่าวคลิปที่แล้วเห็นอยู่นะครับติดตามดูคลิปที่แล้วนะครับแล้วก็เอ่อ
ครับใช่เห็นอยู่
ตอนนี้พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่นะ
สามสิบห้าไร่
สามสิบห้าไร่ดูแลอยู่คนเดียว
ดูแลอยู่คนเดียว
นะครับพี่หวันก็ไม่ค่อยจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ไม่อยากจะให้มาลงมาในพื้นที่เท่าไหร่เนาะ
ขอเป็นกำลังใจทำกับข้าวก็พอใจแล้ว
เออเป็นกำลังใจกับกับข้าวให้นะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในความสำเร็จหลายๆรูปถ่ายลงไปก็คือพี่หวันนั่นแหละครับพิธีก็เป็นหน้าที่ของดูแลสวนโอเคขอบคุณพี่ธีมากนะครับมาต้อนรับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครัับ
ครับสวัสดีคร บ